Vlogman สวัสดีครับผมหายไปเกือบเดือนเลยเพราะว่าวันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยมันจะมีจัดงานแข่งเกม Tekken แปด นะครับซึ่งไอเกม Tekken แปด เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ภาคสองแล้วนะตั้งแต่สมัยเครื่อง เพย์ หนึ่งอ่ะก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่อยากจะทำก็คือลงแข่งเกมนี้นะซึ่งงานครั้งนี้นะตอนบ่ายสองเนี่ยจะจัดที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับผมคนที่จัดเนี่ยก็จะเป็นทาง Sony Thailand นะ เขาก็จะคัดหาอันดับหนึ่งของแต่ละสาขาทั้งหมดหกสาขานะครับไปแข่งกันอีกทีในเดือนกรกฎาคมเพื่อชิงเครื่อง เพย์ ห้า รุ่นครบรอบสามสิบปีซึ่งดูจากรายชื่อคนแข่งหลายๆคนแล้วก็คนที่เข้ารอบไปเนี่ยโหโคตรโคตรยากอะ่ะเคี่ยวลากดินก็ว่าได้นะแต่คืออย่างน้อยเนี่ยเราไปแข่งเราเอาประสบการณ์นะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศที่งานนะว่ามันเป็นยังไงนะอยากเข้าไปร่วมดูแล้วก็มีอีกงานหนึ่งอีกงานหนึ่งจะเป็นตอนเย็นนะครับเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงได้มั้งงาน ที จี ยู นะครับ Tiger Uppercut ก็จะเป็นงานเก็บคะแนนอันเนี้ยน่าจะเป็น แบบลีกจริงจังละที่เก็บคะแนนเพื่อเอาไปแข่งต่อในยอนประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่จะเป็นการแข่งขันจากนักแข่งขันจากทั่วโลกเลยนะคน pro player Tekken เนี่ยจะเข้ามาแข่งกันที่ไทยนะครับรู้สึกจะจัดที่เมืองทองธานี ซึ่งงานนี้คือเข้าไปร่วมเนี่ยแบบว่าโหคิดนะว่ามันก็คงไม่ได้เข้ารอบลึกอะไรหรอกครับไปเก็บประสบการณ์นะแล้วก็สาเหตุที่ไปหลักๆเลยเนี่ยเขามีจอย arcade นะมาให้เราลองเล่นดูก็ไม่รู้ว่า จะเข้ารอบลึกขนาดไหนนะครับผมแต่ก็จะ ทำให้ดีที่สุดละกันเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับผมเดี๋ยว แมตช์เนี่ยน่าจะเริ่มประมาณประมาณบ่ายสองโมงได้นะเดี๋ยวเจอกันเดินทางกันเลย เติมพลังกาแฟนิดนึงก่อนนะ บ่ายโมงแล้วแต่เดี๋ยวจะเดินไปดูหน้าช็อปโซนี่ก่อนนะว่าเขาตั้งบูธอะไรแล้วหรือยังนะครับผมจะได้ไปถ่ายคลิปเล่นๆรอ ผู้ร่วมเข้าแข่งขันนะครับก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมอุปกรณ์นะครับ test ระบบเครื่องก่อนที่เราจะมีการแข่งขันจริงๆนะครับ ก็ลงทะเบียนก่อน เดี๋ยวคนจะเยอะ ได้ลงทะเบียนแล้วได้เสื้อมาตัวหนึ่งเสื้อโซนี่เสื้อ PlayStation เหมือนมีสัญลักษณ์อ่าวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่มันเป็นปุ่มอ่ะอยู่แต่ต้องแกะดูนะครับแล้วก็มี เป็นป้าย พวงกุญแจแท็กแขวนกระเป๋าแล้วก็มีการหนึ่งเป็นส่วนลด ซื้อของที่โซนี่นะลด หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หมดอายุ สิบสอง กรกฎาคมอืมแล้วก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณ บ่ายโมงสี่สิบห้ามั้งนะครับให้มัน standby แถวนี้แล้วก็จะเริ่มแข่งขันนะ
แข่งขันครับผมที่จะชิงนะครับผมตัวแทนครับสาขาทั้ง หก สาขาครับของ Sony Store ครับผมเข้าไปแข่งขันกันต่อในรอบชิงชนะเลิศชิงรางวัลอย่าง PlayStation ไฟว์ รุ่นครบรอบ สามสิบ ปี Anniversary ครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรางวัล Limited อย่างมากอย่างแน่นอนครับผมถ้างั้นครับวันนี้ครับอยู่กับผมเฟสปาร์มนะครับผมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายแล้วก็พิธีกรในวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการจับ
น่าจะกำลังเริ่มอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
แบ่งสายมาเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่เพื่อความแฟร์นะครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวจะมีการสุ่มก่อนนะครับสุ่มครั้งที่หนึ่ง
ทางทีมงานก็เลย สุ่มจัดสายแข่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สิสามรอบด้วยกันนะ
อ้าวสุ่มอีกทีนึงตอนนี้แล้วเนี่ยพวกเรายังมีในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดหูฟังสุดพิเศษกันด้วยครับนี่ครับที่โค้ดให้
เข้ามาคนเยอะมากเนี่ย ย้ายมาอีก station หนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเขามีแข่งกันอยู่เราย้ายมา ตรง station นี้แทนนะ เต็มเหนียวเต็มเหนียวไม่รู้ว่า
สุดยอดรอบนี้
ยังไงนะเอาเต็มที่ สำหรับการแข่งขันนะครับก็จะแข่งกันแบบทัวร์นาเมนต์ก็คือใครแพ้ก็ตกรอบไปเลยนะครับส่วนคนชนะนะครับก็เข้ารอบไปสู้กับคนชนะของอีกคู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สู้กันเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือคู่สุดท้ายนะครับเพื่อชิงเอาที่หนึ่งไป ส่วนใครจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับก็อยู่ที่แล้วแต่ทั้งคู่จะตกลงกันครับสำหรับผมเนี่ยใช้วิธีการเป่ายิงฉุบ วิธีการนับคะแนนนะครับก็คือใครได้สองเซตก่อนก็จะชนะ โดยในหนึ่งเซตนะครับก็จะมีทั้งหมดสามยกด้วยกันใครที่ชนะสามยกก่อนนะครับก็จะได้คะแนนไปหนึ่งเซต โดยหลังจากจบเซตแรกนะครับคนที่แพ้ก็จะมีสิทธิ์เลือกสองอย่างนะครับก็คือเลือกสุ่มด่านใหม่หรือว่าจะเลือกตัวละครสำรองที่เราได้แจ้งกับกรรมการไว้ตอนลงทะเบียนแล้วก็ได้เช่นกันครับเอาละครับรู้กติกาพอสมควรแล้วครับไปดูการแข่งขันของผมกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ยาวๆครับ รอบนี้อนาจะกลับไปฉากก่อน ใส่ด้วย homing move ครับลิซ่ามี counter hit คืนกลับมาอนาจะขฟ้าเตะฝ่ายตัวกลับหลังไปก่อนรอบนี้มาใหม่ลง parry ได้หนึ่งครั้งครับ แล้วอนาจะได้เป็นฝ่ายใส่ combo ใส่ฝ่ายลำตัวได้ครับเดินจังหวะเข้าทำอนาเปิด quick burst ขึ้นมาแล้วแต่ได้ kick smash เข้ามาโอ้โห และลิซ่าที่เป็นฝ่ายดักรอจังหวะนี้อยู่ครับได้โอกาส counter hit สวนคืนกลับหลังไปด้วยคอเนตเปิด quick burst ทันทีครับแล้วต้องใส่ทั้งหมดที่มีจะคว้าอนาไม่ได้ มีถีบยันกลับมาจากอนาผมไม่มูฟกันได้อยู่ลิซ่าบนล่างได้จากอลิซ่าเหมือนกันเราเล่นล่างมาจังหวะนี้เจอเตะซ้ายเข้าไปครับผมอนาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับ ผู้ชนะรายงานตัวด้วยนะครับ คู่ต่อไปคุณแพนลินกับคุณกายน่าจะแข่งขันกันอยู่ที่ station สองครับ โอเคงั้นเราขึ้นดาวสามกันเลยก็ได้ครับจังหวะนี้ โอเคครับงั้นเราเริ่มแข่งขันกันต่อที่ราวสามได้เลยครับจังหวะนี้คุณเจไคพบกันกับคุณ หก น็อกโนหกทีเก้าเอ็นคนชื่อยาวๆอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญครับ เจไค อ้าวคุณน็อกคุณโนหกทีเก้าเอ็นเก้าอ่ามาครับรอบนี้ เชิญได้เลยนะครับ คู่ระหว่างคุณทานลินกับคุณกายครับจังหวะนี้เป็นยังไงบ้างประชาสัมพันธ์หนึ่งครั้งกับ Tekken eight Tournament at Sony Store ของพวกเรานะครับผมนอกเหนือจากในส่วนของการแข่งขัน Tekken eight แล้วเนี่ยเรายังมีโปรโมชั่นส่วนลดหูฟังสุดพิเศษครับผมมีให้แค่เฉพาะการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคอเกม Tekken eight ทุกท่านเลยนะครับผมแน่นอนโปรโมชั่นส่วนลดหูฟังไม่ว่าจะเป็นอย่างในส่วนของหูฟังไร้สายรุ่นยอดฮิตครับผมอย่างเช่น ดับเบิลยู ซี ห้าหนึ่งศูนย์ครับหรือจะเป็นหูฟัง gaming นะครับผมสำหรับคอ PlayStation ไฟว์ อย่าง InZone Gaming นะครับผมเองก็มีส่วนลดสุดพิเศษเลยนะครับผมตั้งไว้อยู่ที่โต๊ะตรงนี้แล้วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่ๆจากทางด้านของ staff จาก Sony Store ได้เลยครับ เออมาครับตอนนี้ขอแวะเวียนมาดูstation สองก่อนบ้างครับสถานการณ์พบกันระหว่างคิงกับลีโอครับ คิงเปิดฉากก่อนเตะซ้ายขวาเล่นล่างลีโอรออยู่แล้วครับได้ Heat Engager เอาเล่นงานด้านล่างต่อผมบุกเข้าใส่ คิงยังตั้งการ์ดได้อย่างแม่นยำครับลีโอต้องบุกกลับบนล่าง อ้าวแทงเข้าไปจังหวะนี้เราเรียบร้อยเลยครับราวที่สองจากลีโอ ราวนี้ครับ อ้าว คิง punish มาก่อนครับกระแทกเข้าใส่ เตะตามไปเล่นกลางลำตัวด้วยลีโอเปิดฉากบุกบ้างเคาน์เตอร์มาคิงซ้ายเสียบหลบได้สวยครับแล้ว punish กระแทกกลับหลังไปโอ้แล้วคิงแบกมาได้โดยลีโอครับแต่คิงรออยู่แล้วได้จับทุ่มอีกหนึ่ง ลีโอครับเตะซ้ายแล้วได้เข้า Heat Engager แต่คิงลง parry ได้อย่างสวยครับต่อ combo กลับมาโอ้มี kickback มาจากลีโอเหมือนกันรอบนี้ยังไง บล็อกกลางลำตัวโฮวิ่งมุกไม่โดนคิงได้เคาน์เตอร์ไปอีกหนึ่งลีโอมีถีบยันขวามาและได้โอกาสจับทุ่มไปด้วย กาสิงตื่นมาก่อนผมบุกเข้าใส่จ่ายสิ่งที่ไปหมดแล้วสำหรับลีโอคิงซัดล่างคิงกันกลางลำตัวได้อยู่ทุ่มกระแทกกำแพงและเก็บราวแรกไปได้ครับ อ่ารอบนี้คิงยัดขวามา ก็โดนจับกระแทกไปก่อน กระแทกรอบนี้ยังไงตีเข่าได้จับทุ่มไปหนึ่ง เอาไปหยิบคืนมาครับ ยัดได้ก่อนจังหวะนี้จับทุ่มและหักกระดูกไปหนึ่ง อีกสักดอกโอ้โห perfect round จากคิงครับ วัดกัน final round ครับแบบนี้ แบบนี้ทีเปิดสายด้วย power crush ครับลีโอรีบแก้ด้วยการเล่นล่าง ตีเสาสวนคืนมาบ้างเล่นล่างได้อีกทีนึงต่อแล้วกิมเองออกซ้ายมาเหมือนกันจะจับทุ่มแก้ได้ลีโอรีบเปิดที่เบิร์ดครับ กิมเองโถมบุกเข้าใส่ยังไงได้อยู่แล้วกระแทกเข้ามาอีกหนึ่งทีก่อนสุดท้ายแล้วเป็น perfect round จากลีโอครับผมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองครับ
จบแล้วครับตกรอบแรกเลย ถือว่าแต่ว่ามันมันมันตื่นเต้นกว่าตอนที่เล่นอยู่ที่ห้องอีกนะมันคนละอารมณ์เลยอะ อย่างน้อยก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ เซเอ้เมเจอร์รัชโยธินต่อนะครับ ไปงาน ที จี ยู กัน นะอันนั้นน่าจะโหดกว่าที่นี่ ก็คอนเซปต์เดิมเน้นเข้าร่วมนะครับ แต่เข้ารอบด้วยก็น่าจะดี ระหว่างทางนะครับ วันนี้ก็ฝนตกหนักมาก ๆ เลยครับผมทำให้เราไม่สามารถเดินเข้าไปที่ร้าน Hop and Hope Craft Bar ได้นะครับผมต้องรออยู่ที่ บี ที เอส ก่อน ดูเหมือนคนเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ โอ้คนเยอะอะ จริงๆ วันนี้มามา ทดสอบตัวจอย Qanba Titan นะ ที่คิดว่ากำลังจะอยากซื้ออยู่นะฮะอู้ หืม ชุ่มเลย เข้ามาถึงร้านนะครับ ก็ทำการลงทะเบียนไปก่อนครับ ค่าใช้จ่ายในการแข่งก็อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับผม แล้วก็นี่คือจอย Qanba Titan ที่เราเล็งไว้นะน้ำหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน หลังจากใช้งานจอย Qanba Titan ไปสักพักแล้วนะครับ ผมก็พบว่า มันใช้ยากกว่าจอย DualSense ของ PlayStation ไฟว์ มากเลยอ่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ก็เลยรู้สึก control ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง คิดสักพักเลยว่าจะซื้อดีไหมนะ ตัดสินใจอยู่นานเลย จนสุดท้ายก็ ยังไม่ซื้อครับผมกลับมาเล่นจอย Play ห้า เหมือนเดิม น่าจะง่ายกว่า หน้าตาปุ่มกดก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะมันนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นจอยแบบที่เขาให้ยืมกัน แล้วก็บังเอิญนะครับ มี pro player มาต่อ ซ้อมมือกันทั้งสองคนเลยนะครับ ก็คือคุณบุ๊กแล้วก็ Uncle Ben นะครับ ก็เลยถือโอกาสขอยืนดู pro player เขาซ้อมกันหน่อยดีกว่าว่ามันเล่นยังไงนะ ถึงจะไปสู่วิถี pro player ได้นะฮะ ดู pro player ซ้อมกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ มันก็ถึงเวลาที่มือสมัครเล่นอย่างผมนะครับ จะได้แข่งสักที แต่ก็น่าเสียดายนะครับ พอดีตากล้องผู้ช่วยไม่ไหวแล้วครับหนีกลับบ้านไปก่อนแล้วนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนแข่งมาด้วยนะครับผมได้แต่ตั้งกล้องถ่ายตัวเองนี่แหละสำหรับกติกาแข่งขันที่นี่นะครับ ก็เหมือนกับที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเมื่อเช้าเลยนะฮะ แต่ว่า สิ่งที่เพิ่มมาก็คือหลังจากที่แข่งรอบแรกแล้วนะครับ ถ้าตกรอบเนี่ย เรายังได้แข่งต่อนะครับในรอบแก้ตัว ก็จะไปเจอกับคนที่แข่งแพ้มานะฮะ ซึ่งถ้าชนะนะครับก็จะได้เข้ารอบไปนะครับ ก็ยังอยู่ในสายของคนแพ้ แต่ถ้าเกิดแพ้อีกก็กลับบ้านเลยจ้า สำหรับคู่นี้ที่ผมเจอนะครับคู่ต่อสู้ของผมก็ใช้คิงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าผมจะซ้อมมาน้อยไปนะครับทำให้แพ้ไป สองต่อศูนย์ เซต แล้วก็มาถึงรอบแก้ตัวนะครับ ผมก็เจอกับอาริสานะฮะ รอบนี้ดีขึ้นมาหน่อยครับ สกอร์ก็อยู่ที่ สองต่อหนึ่ง เซตนะครับ ได้มาสกอร์หนึ่งตอนเซตที่สองนะ
แข่งเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงาน ที จี ยู ครั้งแรกนะ ก็แพ้สองรอบรวดเลย ผมว่าคนเล่น Tekken ของคนไทยเนี่ยเล่นเก่งมากๆเลยนะครับผมสู้ไม่ได้เลยแล้วก็คิดว่าตัวเองอาจจะฝึกมาไม่พอนะ ก็คงต้องกลับไปฝึกอีก ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Makutest ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ